สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะ ต้องบอกว่าขุนแผนคืนชีพค่ะ เพราะว่าคุณป้องณวัฒน์เนี่ยหยอดสาวแอฟแรงมากๆค่ะ เรียกว่าคุณป้องเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดหล่อสุดฮอตโสดลูกหนึ่งค่ะ นั่นก็คือลูกที่บอกเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนนะคะ แต่เป็นลูกหมาสุดหวงของเจ้าตัวค่ะ ชื่อว่าน้องโรนัลโดค่ะ โอ้โห น่ารักมากเจ้าคอกี้ตัวนี้นะคะ และเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บทางช่องสามค่ะ พี่ป้องก็เลยอุ้มน้องเจ้าโรนัลโดเนี่ยมาให้สาวๆเห็นว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยเป็นคนโสดนะ เป็นทาสหมานะ อ่อนโยนแบบนี้เนี่ยจะมีใครสนใจหรือเปล่าจ้าประกาศโสดๆไปในตัวนะคะรัก love me love my dog เออประมาณนั้นค่ะ แม่ชมเนี่ยก็เลยชงให้เพื่อนสาวที่เหงาๆในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือแม่แอฟเนี่ยถามว่าแม่แอฟถ้าลูกติดแบบนี้เนี่ยคุณโอเคหรือเปล่า แต่ว่าแม่แอฟค่ะก็มัวแต่เขินอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอุ้ยตามสไตล์ของคุณแอฟอะค่ะ ทีนี้หนุ่มป้องเนี่ยก็เลยพูดแทรกขึ้นมาทันทีค่ะว่าเนี่ยจีบมานานแล้วจีบเขามานานแล้ว เข้ามาหาผมที่กองด้วย ไม่อยากจะเล่า ด้านคุณแอฟค่ะ ก็ได้ยินดังนั้นใช่ไหมก็เลยบอกว่าอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไง เพราะว่าอยากจะฟังด้วย หนุ่มป้องก็เลยเล่าต่อค่ะ บอกว่าเราเนี่ยถึงขั้นใช้ของร่วมกัน ก่อนที่จะมีการเฉลยในภายหลังนะบอกว่าใช้ของผู้กำกับเนี่ยร่วมกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีช่วงที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถามคุณแอฟนะคะว่าเคยเล่นบทแรงๆบ้างไหมแรงที่สุดบ้างไหมคุณแอฟก็ตอบแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นพี่ป้องเป็นผู้จัดนะก็เล่นได้ค่ะ คุณป้องเองก็บอกว่า แล้วถ้าเป็นพระเอกเนี่ยจะเล่นด้วยหรือเปล่าอ่าหยอดแรงนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเอาคุณแอฟไปใส่ในบทวันทองเนี่ยบอกเลยว่ามีเขินกันแน่นอนค่ะ คุณป้องก็บอกอีกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคุณชมพู่แล้วก็คุณแอฟเองเนี่ยต่างมีฝีมือแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกบทแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ มีคู่จิ้นเพิ่มอีกหนึ่งคู่แล้วนะคะ หลายคนก็เชียร์ค่ะเพราะว่าโสดกับโสดมาเจอกันมีเหรอคะจะพลาด เสน่ห์แพรวๆขนาดนี้ละครคู่กันต้องมาสักเรื่องแล้วละค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม